ที่มูลนิธิการกุศลอุบลราชธานีจีตัมเกาะถนนราชวงศ์ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี นายธีรยุทธ์อรุณยเดชประธานมูลนิธิการกุศลอุบลราชธานีส่วนสังคมสงเคราะห์จีตัมเกาะกล่าวว่าวันนี้ทางมูลนิธิได้จัดกิจกรรมบริจาคโลหิตเพื่อหาเลือดสำรองช่วยเหลือธนาคารเลือดโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ให้เพียงพอต่อความต้องการโครงการเช่นนี้ทางมูลนิธิจัดต่อเนื่องเป็นประจำทุกปีได้รับความร่วมมือจากเหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานีและโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์มาออกหน่วยบริการรับบริจาคทางนี้เนื่องจากการระบาดของโรคโควิด -19 ส่งผลให้การบริจาคโลหิตลดลงอย่างต่อเนื่องหลายหน่วยงานยกเลิกการจัดกิจกรรมรับบริจาคโลหิตพนักงานหลายองค์กรต้องทำงานที่บ้านเนื่องจากอยู่ในพื้นที่ควบคุมการแพร่ระบาดหรือมีการกักตัวโรงพยาบาลทุกแห่งขาดเลือดไม่มีโลหิตเพียงพอในการรักษาและผ่าตัดผู้ป่วยรวมทั้งผู้ป่วยเด็กโรคเลือดมูลนิธิการกุศลอุบลราชธานีส่วนสังคมสงเคราะห์จีตัมเกาะจึงจำเป็นต้องจัดกิจกรรมต่อภายใต้มาตรการควบคุมโควิดของกระทรวงสาธารณสุข
ตอนนี้โลหิตขาดแคลนนะฮะเพราะคนป่วยมันเยอะก็เลยเราทำทุกปีคือจะทำตลอดไปนะฮะ ขอเชิญชวนชาวจังหวัดอุบลราชธานีและจังหวัดใกล้เคียงนะหรือ ประชาชนที่สัญจรไปมาถ้าทราบข่าวแล้วก็อยากให้ มาช่วยบริจาคโลหิตเพราะปัจจุบันนี้ทางโรงพยาบาล หรือสภากาชาดเนี่ยขาดแคลนมากเพราะผู้ป่วยมันเยอะนะครับเพราะทางมูลที่ผมเนี่ยแม้กระทั่งเฟสกู้ภัยเนี่ยก็ยังมีคนขอรับบริจาคโลหิตให้ไปช่วยบริจาคหน่อยนะฮะอยากเชิญชวนชาวอุบลทุกท่านและประชาชนทุกคนนะครับขอเรียนเชิญนะครับ
นักเทคนิคการแพทย์วรรณภาชรารัตน์นักเทคนิคการแพทย์ชำนาญการโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์กล่าวว่าโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์อุบลราชธานีขาดแคลนโลหิตทุกกรุ๊ปดังนั้นจึงขอเชิญชวนผู้จิตใจเป็นบุญเป็นกุศลที่จะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์บริจาคโลหิตโดยสามารถเดินทางไปบริจาคได้ตามจุดบริการต่างๆรวมทั้งที่ธนาคารเลือดชั้น 2 ตึกผ่าตัดพยาธิวิทยาโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์อุบลราชธานีตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาทุกวันหรือติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 045319200
การคลังเลือดของโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์อะค่ะ ตอนนี้ก็คือค่อนข้างขาดแคลนเนื่องจากปัญหาของการแพร่ระบาดของโควิด -19 นะคะทำให้การออกไปรับบริจาคหน่วยข้างนอกอะค่ะค่อนข้างลำบาก แล้วบางทีอาจจะโดนงดเพราะว่ามีการแพร่ระบาดอะค่ะ สำหรับคลังเลือดตอนนี้ก็คือถือว่าวิกฤตอะค่ะแล้วก็ โชคดีที่มีการได้สนับสนุนจากมูลนิธิ ฝั่งของจีตัมเกาะที่มีโครงการดีๆแบบนี้เกิดขึ้นค่ะ